สวัสดีครับอยู่กับผม ยุส เซอร์ Channel เหมือนเดิมครับวันนี้พาทุกคนมา ปั่นนาครับ นี่ครับรับจ้างปั่นนาครับแล้วก็มากับ เจ้ายันมา 49 ก็คูโบต้า L50 ครับเหมือนเดิมครับ นี่ครับเจ้าของนาหวานแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับ หวานข้าวรอแล้วนี่เม็ดข้าว เมื่อวานฝนตกครับวันนี้ดินเหนียวนิดนึงครับ แต่ฟาร์มเทคเอาอยู่ครับ ฟาร์มเทคพ่วงกับ L5018 SP ค่ายสีส้ม ครับมันจะอืดๆนะครับเพราะว่า ดินมันเหนียวฮะ ต้องยก control ช่วยครับ control โรตารี่ ปั่นด้วยเกียร์2ครับนะ เรียบเสมอดีมากครับฟาร์มเทคแนะนำครับตัวนี้ ดินแข็งดินอ่อนได้หมดครับ เวลาเดินเครื่องไปครับไอ ในห้องเครื่องของโรตารี่ครับ ห้องเกียร์ครับโซ่เขาจะตึงเองครับเขาว่าอย่างนั้นครับฟาร์มเทครับประกัน1 ปีครับผม นี่ครับ ดินเปียกครับแต่ฟาร์มเทคเอาอยู่ครับ ครับเย็นมาก ไกลๆนู่นก็36ครับผม DT โอ้3 คันครับตรงนี้ เอามาชม L50 ของเราครับผม ให้น้องขับครับเพิ่งตื่นนอนครับผมพลขับ ตื่นสายมากเลยครับผม มันด้วยเกียร์2ครับ2ไฮ เดิมๆครับไม่ได้แต่งอะไรครับเดิมๆจากศูนย์เลยครับผมใส่แค่ท่อแล้วก็ทำหลังคาแค่นั้นครับ นี่ครับ สีสวยครับฟาร์มเทค Predator FTR 185 CX ยางผมจะเลือกเป็นตัวของดันลอปนะครับผม ว่าชอบดอกยางมันสูงแล้วก็สวยผอมดีครับ โอ้ตอนนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันอ้วนๆยังไงไม่รู้ครับ ครับ วันนี้จะมืดมืดมืดนะครับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม นี่ครับ ถือว่าบรรยากาศดีครับผม สวยไหมครับโดนใจครับรุ่นนี้ ตอนแรกจะหาซื้อมือสองครับแต่ว่า ไปมาไปมาก็ได้จัดมามือหนึ่งเลยครับผม ดาวที่เริ่มต้นลูกค้าใหม่ครับไม่เคยมีรถ มาก่อน ลูกค้าใหม่ก็ดาวเริ่มต้นที่ 60,000ครับแต่ผม ดาวเยอะกว่านั้นครับดาว300,000ครับแล้วก็โปรโมชั่นส่วนลด ช่วยดาว 50,000ครับเลยได้ 350,000ครับ 50% ครับผมเอามาแต่ ใบดันมีดหน้าครับแล้วก็ตัวรถส่วนโรตารี่กับผานก็ซื้อต่างหากครับผม พอได้รับจ้างครับผม ตอนแรกจะไปซื้อแค่ผานครับอยู่ดงแคนครับบุรีรัมย์ แต่ไปมาไปมาได้ฟาร์มเทคมาด้วยเลยครับ เขาบอกว่าของดีครับเลยจัดมาเลยครับคู่นี้ครับ ซื้อมาทั้งผานทั้งฟาร์มเทคก็ 100,000ครับ ทอน 4,000 ครับ เงินที่ซื้อก็ได้มาจาก อัดฟางครับผม ปีที่แล้วได้ 150,000ครับอัดฟาง หักค่าน้ำมันค่านู่นค่านี่ก็เหลือ 100,000ครับพอดี แนะนำครับธุรกิจอัดฟางพอได้ครับผม ถ้าทำเป็นนะครับ จะดูอื่นๆนิดนึงครับเพราะว่าดินเปียกครับฝนเมื่อคืนฝนตกหนักเลยครับ ตอนเช้ามาก็เจ้าของเขาก็หวานเลยครับผม ครับ L5018 กับฟาร์มเทค สำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับเพราะว่าเพิ่งทำครับ ที่ทำไม่ได้อะไรไม่ได้อยากได้ตังค์ได้อะไรครับเพราะชอบครับชอบรถไถ ผมขับรถไถมาตั้งแต่ ประมาณม.1 ม.2 ครับผมตอนนี้ก็ จบทหารจบอะไรมาแล้วก็มันอายุ26แล้วมันรู้กี่ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วครับ ก็เติมครับแต่ก็ลั่นอยู่ครับนิดนึง สำหรับใครที่มองหากำลังมองหาพวก รถไถไว้ใช้งานครับ แนะนำตัวนี้ครับผม ถ้าตัวเล็กกว่านี้ผมว่าจะผิดหวังครับเวลานั้นเวลาอยากอัพ ซีซีขึ้นครับ ตัวนี้ครับจบเลยครับรุ่นกลางครับพอดีไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปครับพอใช้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับยันมาครับ นี่ครับ ตอนนี้มือหนึ่งไม่มีครับมีแต่มือสองครับผม ราคาพอเล่นครับ 300,000 400,000 บ้าง L50 มือสองก็มีนะครับผม ไม่จำเป็นต้องมือหนึ่งเสมอไปครับดูที่ กำลังของเราครับ ฝนตกนะครับผมแต่อึ่งไม่ออกเลย <laughs> ไปหาไม่ได้เลยได้แต่อึ่งยางครับผม เนี่ยแป๊บเดียวครับ โรตารี่ หากินง่ายกว่าติดคาดครับมันเร็วครับได้เร็วแต่จะกินน้ำมันนิดนึงก็ แต่ ง่ายแล้วก็เร็ว ส่วนคาดครับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบครับแล้วแต่คนชอบครับแต่ผมชอบโรตารี่ครับผม ว่าจะติดไฟครับยังไม่มีเวลาติดเลยครับผมติดไฟสปอตไลท์ครับ ใครที่มีไฟสปอตไลท์แนะนำก็ คอมเมนต์ได้คลิปได้เลยครับผม อยากติดไฟมากเลยครับ เอาแบบสว่างๆครับ ต้องเลี้ยง control ช่วยครับ เพราะว่าดินเหนียวมาก ดินติดคลองครับนี่เป็นคลองครับผม เดี๋ยวเป็นคลองครับ คลอง ดินคลองครับ เวลาไม่ฝนตกก็แข็งครับ เวลาฝนตกก็เหนียว มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เพราะดินขุดลึกครับ ของเขาจะขุดลึกนิดนึง ดินทางใต้ก็จะเป็นดินที่เหนียวๆเหลืองๆ แนะนำครับฟาร์มเทค ปั่นดีจริง โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำใหม่ครับ ให้กำลังใจผมหน่อยครับผม วัยรุ่นสร้างตัวครับผม วัยรุ่นสร้างตัวครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับ ขอตัวขึ้นไปขับก่อนครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า